สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้กลับมาพบกับ เกมการศึกษาเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูนะคะมีเกมมาให้เด็กๆเล่นนะคะ ก่อนอื่นเลยคุณครูจะส่งลิงก์เนี่ยไปให้เด็กๆสองลิงก์นะคะ ลิงก์แรกเป็นลิงก์เกี่ยวกับ อธิบายวิธีการเล่นเกมนะคะ อีกหนึ่งลิงก์จะเป็นลิงก์เกี่ยวกับ การ เล่นเกมนะคะ ไว้สำหรับเล่นเกม อย่างแรกเลยพอเด็กดูลิงก์สาธิตจบปุ๊บ ให้เด็กๆเนี่ย กดลิงก์สำหรับเล่นเกมนะคะ ก็จะมาปรากฏหน้าตาแบบคุณครูเลยนะคะ จากนั้นเด็กๆพิมพ์ชื่อให้ผู้ปกครองช่วยพิมพ์นะคะ ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ของตัวเองนะคะ ชื่อจริงชั้น ห้องอนุระดับชั้นแล้วก็ห้องแล้วก็เลขที่นะคะ จากนั้นคำว่าเริ่ม อ่าหน้าจอก็จะมาปรากฏตามหน้านี้ให้กดคำว่าเริ่มอีกหนึ่งครั้งตัวสีฟ้าเลยค่ะ อ่าจากนั้นนะคะ อ่าเป็นเกมจับคู่ภาพพยัญชนะสอสลาถึงฮอนกฮูกนะคะ จากนั้น เด็กๆดูรูปทางขวามือแต่ละรูปนะคะ แล้วก็เลื่อนรูปทางซ้ายมือที่เป็นรูปพยัญชนะเอาไปใส่หน้ารูปภาพ นะคะ นำไปใส่หน้ารูปภาพ อันนี้คุณครูทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ เด็กๆต้องคิดเองนะคะอ่า พอใส่ปุ๊บนะคะ กดส่งคำตอบด้านล่างเลย ระบบก็จะโปรแกรมเนี่ยก็จะตรวจ คำตอบให้เด็กๆนะคะ เด็กๆได้คะแนนเท่าไหร่กันเอ่ยนะคะ อันนี้คุณคุณครูยกตัวอย่างนะคะ จะโชว์คะแนนกับระยะเวลาที่เด็กๆเนี่ยทำนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้จบแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ